ชมบรรยากาศยามเย็นนะคะ ข้าวก็แก่ไวไว เริ่มเหลืองแล้ว ตามน้องแซลมอนไม่ทัน วิ่งลิบเลยไม่รู้ไปไหนแล้ว น้องแซลมอนหายไปไหน มาเร็ว โห วิ่งสุดชีวิต วิ่งสุดชีวิตเลย ข้าวแก่ไวไว เนี่ย เมล็ดเต่งวันเต่งคืน ห้าวสุดๆเลย จะไปตรงนู้นหญ้าเยอะ เต่งวันเต่งคืน เห็นไหมคะ รวง รวงหย่อนละ มันก็มีเม็ดดำ เม็ดลีบเม็ดดำบ้าง เพราะว่าฝนตกช่วง เกสร เขาเรียกอะไรนะ เกสรบานน่ะ ฝนชุบ ฝนตกเยอะมันก็เลย เป็นลีบ มันก็เป็นลีบบ้าง ถ้าเต่งทุกเม็ดเลยก็จะได้น่าดูเลยแหละข้าว วิ่งหน้าตั้งเลยน้องแซลมอน วันนี้พาทุกคนมาดูข้าวนะคะ ไม่รู้จะได้กี่ถังปีนี้ ปล่อยแล้ววิ่งแจ้นเลยน้องแซลมอน นั่น
จ๋าหน่อย
กระเด้งกระเด้งกระเด้ง
จ๋าหน่อย อุ๊บอุ๊บอืม ไปไปดูไปตุกน้อยไปตุกน้อย
แก่ไวไว ขึ้นได้ไหมครับ อ่ะลองขึ้นอ่ะขึ้น ขึ้น ขึ้นดิ ขึ้นเลย ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปน้องแซลมอน คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีครับ